ฝนฟ้ายังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะแน่นอนว่าหลายพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมขังนะคะคุณผู้ชมคือมีจุดๆหนึ่งค่ะผู้ชายเนี่ยเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างทาง
อืม
น้ำท่วมก็เกือบครึ่งคันรถนะคะปรากฏว่าคือน้ำท่วมเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะคะแล้วสิ่งที่มันแย่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะรถเก๋งมาค่ะขับแบบอืมไม่สนโลกเลยสุดท้ายคือกวาดไปมอเตอร์ไซค์แถวนั้นล้มระเนระนาดค่ะโอ้ยถ้าเราเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์นี่ปวดใจนะเจอแบบนี้นะโอ้ยนี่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 คือพอรถใหญ่มันมาแบบนี้มันสร้างคลื่นได้ไง
อาๆ โอ้ หมดกัน
แต่จริง ๆ เขาไม่ได้ขับเร็วนะ
ครับ
ก็ก็ถือว่าไม่เร็วมากแต่ว่าแต่ว่ามันสร้างคลื่นได้ไงรถใหญ่อะยิ่งน้ำท่วมเนี่ยคลื่น
ครับ
น้ำมันเยอะอะ
มันยิ่งใหญ่ด้วย
อืม ๆ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคลื่นที่มันอยู่หน้ารถเนี่ยเนี่ยก็กวาดมอเตอร์ไซค์ล้มไปแบบนี้ค่ะอ่านี่แหละนะคะผลอย่างที่เห็นหน้าจอเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยถูกคลื่นซัดจนล้มไปทั้งคันแบบนั้นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เองยืนอยู่ตรงนั้นก็มึนงงเลยนะคะแถมมอเตอร์ไซค์อีก สามสี่ คันก็ร่วงเกลี้ยงแบบนี้ค่ะอ่ะคลิปแรกผ่านไปฝนตกน้ำท่วมขับรถเบาๆกันหน่อยนะนี่ข่าวด่วนคลิปเด็ด
อืม
Facebook สองนำมาโพสต์ไว้นะคะอีกคลิปหนึ่งแหมไม่รู้ว่าเป็นการจัดการน้ำแบบอัตหิอัตโนนาโถหรือเปล่านะคะ
ยังไงครับ?
ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่ค่ะ
ไม่ใช่ชาวบ้านนะ
ดูข้างทางนะคะสองข้างทางเขาทำอะไรกันนั่งเอาขันวิทน้ำลงท่ออ่ะ
โอ้พี่
นี่ดูวิธีการทำงาน
โอ้อนาถาเลย
นั่งเอาขันวิทน้ำลงท่อทั้งซอยแบบนี้ค่ะแต่คุณผู้ชมคือพอคนในพื้นที่เนี่ยเขาลงพื้นที่ไปเขาได้ข้อมูลมาไม่เหมือนที่เราเราเห็นกับตานะคะ
อ่าน้ำท่วมให้มันนั่งวิทน้ำ
อา ๆ ว่าไง?
นั่งวิทย์
ตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านมิตรประชาในพื้นที่เทศบาลนครปากเกร็ดนนทบุรีเห็นไหมคะคนขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็เอะใจกันเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันเป็นวิธีการจัดการน้ำแปลกๆเขาก็เลยลงไปถามแบบนี้ค่ะ
ท่วมก็วิทย์กันทั้งวันน่ะ
ครับ
นี่ดูวิธีการทำงานเขาอ่าน้ำท่วมให้มันนั่งวิทน้ำลงท่อไงธรรมดาโดนิกโดนิกดูนะเขาก็ให้มันนั่งวิทย์อย่างเงี้ยท่วมก็วิทย์กันทั้งวันน่ะดูดิเนี่ยโอ้ตายแล้วน้ำนั่งวิทย์น้ำ
เห็นแคปชั่นข้างบนไหมคะ
พนักงานนะไม่ใช่นี่
ข้อมูลมีดังนี้นั่นน่ะ
ไม่ใช่ชาวบ้าน
คือคนโพสต์เนี่ยขึ้นแคปชั่นบอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นวิธีการจัดการน้ำท่วมขังแบบนี้
ครับ
โดยการสั่งคนงานมาช่วยกันนั่งวิทน้ำในซอยแบบนี้ค่ะ
อืม
เห็นไหมอีซอขยี้ข่าวเอามาโพสต์ต่อนะคะ
โดนิก
เขาบอกว่าข้อมูลมีดังนี้สัญญาสร้างสองปีวันๆก็ไม่ค่อยได้อะไรส่วนมากก็มาแค่วิทน้ำ
ท่วมก็วิทย์กันทั้งวันน่ะ
เขาบอกถ้าสร้างเสร็จเร็วไปจะโดนปรับ
งานนะไม่ใช่นี่
ก็เลยต้องชะลอการสร้าง
ชาวบ้าน
ให้ครบตามสัญญาจ้างก็คือสองปี
อ๋อ เหรอ
เออจริงๆคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะบนท้องถนนเนี่ยอิฐหินปูนทรายนะคะ
ท่วมให้มันนั่งวิทย์น้ำ
กองอยู่ด้านข้างๆซอยค่ะแต่ก็อย่างว่านะพอไม่ถึงสองปีไม่ครบตามอายุสัญญาก็เลยไม่ยอมสร้างให้เสร็จเพราะกลัวจะถูกปรับก็ คือเราเข้าใจถูกใช่ไหม
เอ้ยสัญญาแบบนี้มันมีจริงป่ะ
นั่นสิ
สร้างเสร็จเร็วไปก็ไม่ได้
ไม่ได้คือปกติแล้วเนี่ยบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ยจะถูกปรับถ้าเกิดว่าสร้างไม่เสร็จตามครบกำหนดระยะเวลาที่ทำสัญญากันไว้ถูกไหม
เออใช่
แต่นี่จะโดนปรับถ้าคืนเสร็จก่อนสัญญาเออก็แปลกดี
แปลกดีแปลกดี
อ่าแต่ที่แน่ๆคนที่เดือดร้อนเขาคือชาวบ้าน
ครับ
แล้วเวลาคุณก่อสร้างเนี่ยไอเศษอิฐหินปูนทรายโดยเฉพาะเศษปูนเนี่ยมันลงท่อพอมันลงท่อปุ๊บมันไปแข็งอยู่ในท่อ
เออ ฮะ
เออ
มันก็ไปอุดตันท่อระบายน้ำไง
เออ อันนี้ที่ไหนนะเนี่ย เทศบาลนครปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
นนทบุรีอ่าฝากด้วยนะคะในพื้นที่